โมเมนตัม แรงดล การดล และปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปรู้จักกับคำว่าโมเมนตัมครับ วัตถุที่อยู่รอบตัวเรา ถ้ามีการเคลื่อนที่ นั่นหมายความว่าวัตถุเหล่านี้จะมีความเร็ว ตัวอย่างเช่น รถยนต์กำลังเคลื่อนที่ เครื่องบินกำลังบิน หรือแม้กระทั่งฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ เหล่านี้บอกได้ว่าวัตถุจะมีความเร็ว จากสภาพวัตถุที่มีการเคลื่อนที่เราสามารถบอกได้ว่าวัตถุมีความเร็ว โดยที่ถ้าเกิดเรานำผลคูณระหว่างมวลของวัตถุกับความเร็ว ในขณะนั้นมาคูณกัน ผลคูณที่ได้จะออกมาเป็นค่าของโมเมนตัม เราสามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมได้จากกรณีต่อไปนี้ครับ ถ้าให้วัตถุมวล m มีความเร็วเริ่มต้นเป็น u และมีแรงภายนอกกระทำอยู่คือแรง F แรงในที่นี้จะทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว จากเดิมมีความเร็วเป็น u กลายเป็นความเร็ว v จะทำให้โมเมนตัมของวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งการหาการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์แทนคือเดลต้า p ซึ่งเราสามารถหาค่าเดลต้า p ได้จากโมเมนตัมตอนสุดท้ายหักลบกับโมเมนตัมตอนแรก จะได้ค่าเป็นเดลต้า p เท่ากับ mv ลบ mu หรือเราสามารถเขียนบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเดลต้า p เท่ากับ p 2ลบด้วย p 1จากสภาพของวัตถุที่มีความเร็วเปลี่ยนไป เราสามารถหาแรงที่กระทำกับวัตถุนี้ได้ จากกฎของนิวตันข้อที่ 2 คือ F เท่ากับ ma และถ้าเรานำค่า a ไปแทนลงไปในสมการของแรง จะได้เท่ากับ F เท่ากับ m คูณกับวงเล็บ v ลบ u ทั้งหมดหารด้วยเดลต้า t จากสมการที่บอกว่า F เท่ากับ m คูณด้วย v ลบ u ทั้งหมดหารด้วยเดลต้า t ถ้าเรานำ m คูณเข้าไปในวงเล็บกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น mv ลบ mu ส่วนเดลต้า t โดยที่ก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเดลต้า p จะมีค่าเท่ากับ mv ลบ mu โดยใช้คำว่าเดลต้า p แทนลงไป จะได้สมการ F เท่ากับเดลต้า p ส่วนเดลต้า t โดยเราจะเรียกแรง F ที่เกิดขึ้นตรงนี้ หรือแรงที่กระทำกับวัตถุในช่วงขณะนี้ว่าแรงดล และจากสมการ F เท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T เมื่อนำเดลต้า T มาคูณกับ F จะได้ว่าเป็นการดลใช้สัญลักษณ์คือตัว I ดังนั้นสรุปได้ว่าการดลก็คือเป็นผลคูณระหว่างแรงกับเวลา หรือเราสามารถหาค่าการดลได้จากสมการของเดลต้า P ครับและก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันในวิดีโอต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้มีไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ